ที่หอประชุมโรงเรียนกุลดิศวิทยานุสรณ์อำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์ทางคณะผู้บริหารโรงเรียนดำเนินการจัดประชุมผู้ปกครองนักเรียนภายใต้ชื่อโรงเรียนบ้านประสานสัมพันธ์ระหว่างวันที่ 25 ถึง 26 พฤศจิกายน 2560 ซึ่งแยกออกเป็นระดับชั้นเตรียมอนุบาลถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 และระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ตามลำดับโดยมีผู้ปกครองนักเรียนและแขกผู้มีเกียรติร่วมกิจกรรมจำนวนมากเพื่อรับทราบข้อมูลข่าวสารต่างๆภายในโรงเรียนเป็นการสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างโรงเรียนและบ้านและเป็นการแจ้งผลการเรียนของบุตรหลานรวมทั้งเป็นการเปิดโอกาสให้ผู้ปกครองและบุคลากรภายในโรงเรียนได้ร่วมพบปะแลกเปลี่ยนความคิดเห็นนำไปสู่กระบวนการพัฒนาโรงเรียนในทุกๆด้านให้มีประโยชน์และประสิทธิภาพสูงสุดโดยมีดร.บัณฑิตครุฑทางคะผู้รับใบอนุญาตผู้จัดการโรงเรียนกุลดิศวิทยานุสรณ์เป็นประธานในพิธีจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยขึ้นกล่าวพบปะกับผู้ปกครองนักเรียนพร้อมแจ้งข้อมูลข่าวสารนโยบายของโรงเรียนและแนวทางการพัฒนาโรงเรียนที่ผู้ปกครองควรทราบจากนั้นมิสวันวิมลครุฑทางคะผู้อำนวยการโรงเรียนกุลดิศวิทยานุสรณ์ได้ร่วมซักถามปัญหาเสนอแนะแลกเปลี่ยนความคิดเห็นก่อนกล่าวสรุปและได้ให้ครูประจำชั้นแต่ละระดับชั้นนำผู้ปกครองไปยังห้องเรียนเพื่อรับทราบผลการสอบและรับวารสารของโรงเรียนก่อนแยกย้ายตามลำดับพร้อมกันนี้ในที่ประชุมโรงเรียนบ้านประสานสัมพันธ์ยังได้ร่วมแสดงความยินดีกับดร.บัณฑิตครุฑทางคะผู้รับใบอนุญาตผู้จัดการโรงเรียนกุลดิศวิทยานุสรณ์เนื่องในโอกาสรับตำแหน่งประธานคณะกรรมการประสานและส่งเสริมการศึกษาเอกชนจังหวัดเพชรบูรณ์จากสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดเพชรบูรณ์เมื่อวันที่ 17 พฤศจิกายน 2560 ที่ผ่านมา